โอเค วันนี้ผมจะมาอธิบาย indicator ที่ผมพัฒนานะครับ มันชื่อว่า WMA Elliot Wave Oscillator เวอร์ชันหนึ่งจุดห้า ปี สองพันยี่สิบ indicator นี้ใช้งานยังไงครับ indicator นี้ใช้งานง่ายมาก คุณแค่ไปดู สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีก็ได้ สามสิบ นาทีคือการประมวลผลรายสัปดาห์ สี่ ชั่วโมงคือการประมวลผลรายเดือนนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่า period ที่ผมเซตคือประมาณนั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเป็นสีแดงนะครับ อยู่ดีๆ มันปรับเป็นสีเขียว มันคือมีอัตราการเข้าซื้อในตลาดนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าอันนี้มันเป็นเหี้ยอะไร indicator นี่มันใช้งานจริงไหม repaint หรือเปล่า มันแก้ไขตามเวลาที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ มันเปลี่ยนให้มันถูกต้องหรือเปล่านะฮะคุณลองเข้าไป Trading View นะ เข้าไป search คำว่า WMA Elliot Wave นะครับ Oscillator เวอร์ชันหนึ่งจุดห้า มันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปนะครับ และผมตอนนี้พัฒนามาแล้ว เจ็ด ตัวนะครับ ปล่อยให้ใช้ฟรีนะครับ ตัวที่ แปด จะจะ Public เดือนหน้านะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าใช้งานยังไง <coughs> ลองคอมเมนต์มา ผมจะได้มาทำคลิปอธิบายสั้นๆนะครับว่าเหรียญไหนบ้างที่ สี่ ชั่วโมงแล้ว WMA ของเราตัดขึ้นแล้วมันพุ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจะมาทำให้ดูนะครับ